เอา
การโทรหาเลย พี่กงทำไงมันเอียงอย่างเงี้ยพี่ เราใช้ GPS
เอาเครื่องนี้เอาเครื่องเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่จามจะข้ามมาแล้วพี่ระวังขาก็
สวัสดีครับทุกคนครับสั่นสะเทือนไปทั้งวงการ เกิดอะไรขึ้น
เอาหลับเหรอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นไงบ้างน้องน้องเป็นไงบ้างอยู่ไหม
อยู่โอ้โห
เป็นไงบ้าง
เวียนหัวเลยตกใจหมดเลยนึกว่าตัวเองจะล้ม แรง แรง
แล้วน้อง
โอ้โหยืนกันนิ่งเลยง่วงก็ไม่นอน ยืนกันสงบนิ่ง นู่นโตโตหนึ่งเสียงร้อง วุ่นวายอยู่ข้างนอก ใช่ เขาได้ยิน เขารู้ถึงแรงสั่น
แล้ว
นี่นอนไม่สองรอบ ไป เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเพิ่งนับนิ้วถึงแปด เลยหยุดก็เลยพอแค่นี้ได้อยู่ เดี๋ยวแรงกว่านี้ไม่ได้
อันนี้เห็นรถ
อืม
ตกใจว่าตอนแรกว่าจะไม่มาจะไม่มาถ่าย
เออ ตกใจหมดเดี๋ยวมีตอน4 โมง
สวัสดีทุกคนครับมาดูบรรยากาศตอนนี้น้องแฝดเป็นอย่างไรนะฮะ สั่นสะเทือน
มาหาช้างแล้วนะคะ มาหาช้างแล้วนะคะมาดูแม่ช้างให้อาหารกันนะคะ โอเคเห็นไหมคะ หญิงเล็กนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามารับชมนะคะดูหาหญิงเล็กค่ะตอนนี้ก็คือ คิดถึงช้างเลยนะคะ แผ่นดินไหว ตกใจวิ่งมาเลย
วันนี้10ท่านครับผม
แผ่นดินไหวก็เลยมานะคะมาถ่ายให้แม่ๆดูนะคะ
มาส่องวันนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนาะ
มาถ่ายให้แม่ๆ
ไม่อยากจะเชื่อนะ ว่า ประเทศไทยเราจะเจอแบบเนี้ยนะ เนี่ยถือว่าประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เจอแผ่นดินสั่นสะเทือนกับตัว
ตกใจมาก
นะฮะวันนี้นอนตัดคลิปอยู่ที่บ้านนะ ว่าวันนี้จะหยุดตัดคลิป คืออยู่ชั้น2นะฮะปรากฏว่าสั่นไป2รอบนะรอบแรก คือตัวบ้านนะสั่น
ใครคิดถึงช้าง
ดุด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 
ช้าง
ดุดดุดดุดอะไรเงี้ย ตกใจฮะ โอ้โหวิ่งมาหน้าบ้านชาวบ้านเพื่อนข้างบ้านเขาก็พี่เป็นไรอะอะไรเงี้ย ก็เลยอ้าวผมก็ถามว่าเป็นไร เขาก็บอกว่าเนี่ยผมอยู่ในบ้านสั่นมากเลยอะเสาไฟก็สั่นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมคิดว่าผมวูบพี่ คิดว่าผมเวียนหัว ที่ไหนได้แผ่นดินไหวเขาบอก แผ่นดินไหวฮะวันนี้เจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะยังไทย
น้อง น้องนิ่งมาก
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ <laughs> ว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ตกใจครับวิ่งออกมาหน้าบ้านเนาะเราก็ไปถามข้างบ้านไปถามร้านค้าที่อยู่ข้างบ้านเขาก็บอกว่าโอ้เขาที่แรกเขาคิดว่าเขาจะเป็นลมป้าเหมือนป้าจะเป็นลมเขาว่างั้น ถามร้านค้า หรือว่าเราจะวูบอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเป็นทุกคนไงฮะ แผ่นดินไหวฮะวันนี้ ที่พะเนียดเป็นยังไงบ้างที่พะเนียด น้องแฝดร้องลั่นนะครับตกใจฮะ โอ้ทั้งช้างทั้งลูกช้างครับตอนนี้รถถังขวัญเสียแล้วครับ แม่ต้องมาปลอบถึงที่ฮะตอนนี้ เพราะว่า
แอปเปิลอย่าลืมไปดูนะ
โอ้โห
ลงแล้วเหรอ
ตอนนี้ขวัญเสียมากที่สุดคือ รถถังครับตอนนี้ อยู่ไม่สุขเลยครับตอนนี้นิ่งสนิทเลย
จะไปแจก
แผ่นดินไหวใกล้กับน้องแฝดอยู่ไหมคะ
ไลน์แอด
ที่กรุงเทพมีหลายจุด
สวัสดีครับชายใหญ่
มีตึกหนึ่งถล่มมั้งที่เป็นข่าวกำลังเก็บกู้อยู่
ชายใหญ่เป็นไงบ้างลูกเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
แถวจตุจักรนะครับ
ชายใหญ่เล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวออกไปทำข่าว เดี๋ยวออกเดินทางไปทำข่าวนะเดี๋ยวถ่ายน้องแฝดทุกชั่วโมงนะ
ลงใน TikTok หรือว่าไอ้นี่เฟซบุ๊ก
เฟซ
เฟซเหรอเดียว
บู ลิม เพิ่งลงตะกี้เมื่อเช้านี้
เอาเหรอ
น่ารักมากเลยไปดูเด้อ
อ่ะตอนนี้
ไม่เห็นภาพลูกชายเจ้านะ สวัสดี
รถถังไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
คุณ
รู้สึกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วต้องให้แม่มาปลอบนะ
ประภานะคะขอบคุณมากนะคะ วันนี้มาถ่ายน้องแฝดให้ดูก่อนที่จะกลับปทุมธานีนะคะ
แต่ว่า ตอนนี้ก็
ก็คิดถึงน้องช้างเลยนะคะตอนแรกวิ่งเลยออกจากบ้านทันทีเลย
ตอนนี้ชายใหญ่ก็
ใหญ่ มาเต้นให้ดูก่อนเลย เต้นปลอบใจแม่ๆหน่อย <laughs> คนตกใจกันหมดเลยเนาะ แล้วก็เวียนหัวกัน
ตึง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  นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับ
ก็บอกได้
สุริรัตน์ที่เนี่ยเป็นอย่างไรที่เนี่ยก็ปกตินะครับตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพียงแค่ว่า ได้รับแรงสั่นสะเทือนเนาะของพื้นดินนะครับ ซึ่งถือว่าแรงมาก เพราะว่าผมอยู่ชั้น2ของตัวบ้านวันนี้อยุธยา สั่น แรงมากนะครับแล้วก็คนที่อยู่บนยืนอยู่บนดินอย่างเงี้ยฮะ บางคนจนเป๋เลยล้มเลยเพราะว่าสั่นแรงมากนะครับ ฮัลโหลครับ ครับผม ต้องนะ คุณอยู่เอื้ออาทรเป็นยังไงบ้างอะ ใช่ตอนนี้มันจะเขาบอกว่ามันจะมีแรงกระเพื่อมมาอีกตอนนี้ มีอีก มัน แล้วคุณอยู่บนบ้านมันสั่นไหม บ้านคุณสั่นไหม อ๋อเหรอผม เออ อย่าขึ้นไปเพราะว่ามันจะตามไปอีก aftershock จะตามอีกตอนนี้ อีกประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ตามมาอีก
โอ้โหหนา แป๊บนึง
ผมนอนอยู่บน ชั้น2อ่ะบ้านทาวน์เฮาส์อ่ะ ตรงอยุธยาเนี่ยไง บ้านสั่นเลยสั่นแบบแรงมากเสาไฟแบบผม หัวเสียผ้าเลยผมวิ่งลง ออกมาหน้าบ้านให้ดูนะ โอ้วิ่งมากลับไม่ทันนะ สั่นเสาไฟสั่น
รู้แล้วรู้หน่อยสิ ใจเย็นๆเป็นไหม
มีเยอะสิกำลังจะไปเนี่ย เดี๋ยวถ่ายที่อยุธยาเสร็จแล้วก็จะไป
อย่าหนีเขาขอดีๆ
ใช่ นั่นแหละ ตรงข้าม JJ มอ ตรงข้าม JJ มอ มีคนเขากำลังก่อสร้างมีคนงานก่อสร้างติดอยู่ใต้ตึกตอนนี้ กำลัง คนกำลังแห่ไปถ่าย นี่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
น้องแฝดกลัวไหมคะ
ที่
น้องแฝดไม่กลัว
ที่บางมีแผ่นดินไหวไหมครับมีสั่นครับแต่ว่าไม่ไหวครับผม สั่นเฉยๆครับผม สั่นสะเทือนเลยฮะ
น้องแฝดไม่กลัวค่ะเห็นบอกเงียบไม่อะไรกันมากนะคะแต่เขานิ่งกัน
นี่พี่ฟ้ามาเจอ เฮ้ยกล้องอ่ะหนูถ่ายรูปให้
นี่ครับตอนนี้สวัสดีค่ะอุดร นี่ฮะ เป็นทาวน์เฮาส์ที่ผมอยู่ เนี่ยกำแพงแตกอย่างนี้นะ ตัวบ้านอย่างนี้เนี่ยแตกร้าวไปตรงนี้ผมอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ยอ้าวนี่ครับมาแล้วครับมาดูน้องแฝดน้องแฝดก็ลันล้าครับ น้องแฝดไม่กลัวอะไรแล้วนะครับตอนนี้ กำลังกินอ้อยอยู่
สมุทรปราการแรงมาก
สั่นแรงมากครับ
ใช่แรงมากจริง
คิดว่าเสียงช้างเดินก็ไม่ใช่นะตอนที่มันสั่นนะโอ้ประสบการณ์ครั้งแรกเลย ที่เคยเจอในชีวิตเลย ตั้งแต่เกิดมาเป็นผู้เป็นคนเนี่ยนะฮะ เพิ่งเคยเห็นแผ่นดินไหว <laughs> สัมผัสได้เลย
ที่ คุยกันได้นะคะ FC คุยกันได้เน็ตไม่รู้เน็ตแอดเป็นไงบ้างเชื่อมต่อช้า
ฮะ
เน็ตเราเชื่อมต่อช้า ไหวไหมเนี่ยน่าจะเน็ตไม่เสถียรเนี่ยอุ้ยทำอย่างนั้นดิ ไม่เอาไม่เอา จ้าคะ จ้า พักดำเนินการ โอ้
ตอนนี้น้องแฝดปกตินะครับ FC ไม่ต้องห่วงนะครับ น้องแฝดก็หลั่นล้าหลั่นล้าเหมือนเดิมครับ
น้องนี่อันนั้นข้างหน้าเราหญิงเล็กนะคะ หญิงเล็ก
หญิงเล็กชายใหญ่แม่จามจุรีนะครับ
หญิงเล็ก
ก็หลั่นล้าหลั่นล้าเหมือนเดิมนะครับ
แม่เป็นห่วง แม่ถามว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้าง มาเบิ่งเราเด้อ ไม่จำไม่ใช่ ไม่จำ อันนี้ก็คือน้องแก้วฟ้า
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ แต่รถถัง รู้สึกว่ายังงงๆอยู่นะตอนนี้ ยังไม่หายตกใจเท่าที่ดู อย่างนี้นมขวดต้องเข้าแล้วนะฮะ
นี่เป็นโลกส่วนตัวของแต่ละคนแต่ละเพื่อนพี่จามก็ เตะฟางนะคะขนฟางมาให้แม่เกดอะ
เออ
แม่เกดมาเอาเร็วแม่พึ่งมาเอาฟาง พึ่งมาเอาฟาง นะคะแม่เข้ามา อันนี้ค่ะอันนี้ชายใหญ่นะคะ ใหญ่
โอ้แตกตื่นกันครับทุกคนมากันเต็มเลยฮะ
เรียนมุมมันเถอะ รถถังยิ้มหวานให้ FC หน่อย แม่ชีเป็นห่วงรถ แม่ชีเป็นห่วงรถถังมากเลย สบาย
Daj mu.
ครับ
Daj mi jednego ogórka.
นี่ครับตอนนี้ก็ น้องแฝดก็ไม่เป็นอะไรครับ FC ไม่ต้องห่วงนะครับ
Daj zejdę. Daj mu jeszcze jednego.
Nie mam więcej. Im byś dała tonę, 800 kilo potrafi zjeść.
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับช้างก็ปกติฮะ
Biedne słoiki. Biedne słoiki Paulina.
นี่ครับ ปางช้างก็ปกตินะครับทุกคนตอนนี้
น้องแฝด รอรับของฝากนะคะ ชาวต่างชาติมานะคะ น้อง ดูน้องแฝดกัน ตรงนู้นน้องแฝดนะคะ กับหญิงกับพี่หญิงใหญ่นะคะพี่หญิงฟ้า กับหญิงเล็ก
ครับตอนนี้ก็
ช้างก็แจกน้ำกับ
น้องช้างไม่เป็นอะไรครับก็ปกติครับเพราะว่าที่นี่ก็อยู่ในพื้นที่โล่งนะครับทุกคน
นี่ชายใหญ่มาแล้วคนหล่อเดินมาแล้ว
แต่ว่า ตอนที่เกิดเหตุการณ์ก็อยู่ในช่วงเวลา
คนหล่อทำงานก็หล่อนะคะไม่อาบน้ำก็หล่อ
ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ บ่ายโมง 20 บ่ายโมง 30ประมาณนี้นะ
เดินโยกเยกมาแล้วนะคะ
ซึ่ง
สวัสดีจ้าชายใหญ่
ใครที่อยู่ในที่โล่งก็จะสัมผัสถึง
สวัสดีจ้าชายใหญ่
แรงสั่นสะเทือนเนาะของแผ่นดินนะครับแต่ว่า
ดู FC ดูงวงสอง
ก็ไม่มีอะไรนะครับ
งวงช้างกับงวงชาย
หลังจาก สั่นสะเทือน ได้ไม่นานก็เหตุการณ์ก็ปกติเนาะแต่ว่า
ช้างใหญ่ ช้างใหญ่
ทุกคนก็ตกใจนะครับช้างก็ตกใจ
ชายใหญ่ ใช่ ชายขังกับชายชายขังกับชาย
ว่า เกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ทำไมถึงสั่นสะเทือนนะครับประมาณนั้น
สวัสดีครับชายใหญ่ คนหล่อของเราหล่อที่สุดในโลก
คุณพันนีสวัสดีครับผม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเท่าที่ฟังข่าวตอนนี้ก็มีตึกถล่มในกรุงเนาะในกรุงมีตึกถล่ม นะครับเนื่องจากแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินสั่นสะเทือน
โอ้โอ้โอ้อะไรกัน เกิดการแย่งไอ้ก้านสับปะรดไอ้ก้านอ้อยกันนะคะ ลุงเล็กเอาไป <laughs> ล่อพี่แก้วฟ้า พี่ฟ้าฟ้องแม่เลยลุงเล็กไม่ให้ ดูแก้วฟ้าอีกแล้วอีกแล้ว โอ้โห
ก็ หลังจากที่แผ่นดิน้สั่นสะเทือนเรียบร้อยช้างก็ร้องโก๊กกากโก๊กกากแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ปกตินะ
แก ว แม่ปลอบใจนะคะแม่จุ๊บแก้มปลอบใจสาวนะคะแม่พึ่ง
รถถังก็พ่นน้ำเหมือนเดิม
โอ้ช้างก็เล่นน้ำแล้วนะคะตอนนี้
นะครับ
ยังไง FC ได้ดูได้ไหมคะหรือว่ามันค้าง พี่พงษ์ยังดูได้ไหม
ไหนก็ดูได้ทำไม
ได้ใช่ไหม
ได้สิ
นั่งถ่ายนิ่งๆให้ FC ดูปึ๊บ ย้อนแสงหน่อยนะ อันนี้รถถังนะคะ รถถังของเราก็นิ่งแล้วนะคะ รถถัง นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินวะซะ การน้องแฝดกับชายใหญ่หญิงเล็กน้องแก้วฟ้าปกตินะคะ FC ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องกังวลนะคะน้องช้างอยู่ปลอดภัยทุกเชือกนะคะ ไม่มีใครตื่นเต้นไม่มีใครเป็นไรนะคะ อยู่ในสภาวะปกติ
วันนี้ 18ท่านครับผมมาดู
ชายใหญ่ก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนจะคึกครื้นแล้วนะคะเริ่มโยกเยกกันแล้วนะคะชายใหญ่ก็
รถถังนะครับ ช้างน้อย
เนี่ยลูบไล้ไอ้ลูบ เล่นไปมาแล้วนะคะเดินเล่นแล้วนะคะ เล็กก็ง่วงเหมือนเดิมแล้วนะคะ ง่วงที่ไม่นอนนะคะชายใหญ่ก็รอเหมือนเดิมรอที่ไม่อาบน้ำนะคะ ส่วนรถถังก็นอนเอานอนเอานะคะ นอนพึ่งตุ่มเห็นว่านะ รถถังก็นอน
เหตุการณ์ปกติครับทุกคนครับช้างไม่เป็นอะไรนะ
ปุ๊บปุ๊บอยู่นะคะเวลานอนนะ ดูพี่น้องคู่กันเดินคู่กันเห็น FC เห็นไหมคะ